เทคนิคการจำคำศัพท์ โดยการฝึกท่องศัพท์คำพ้อง หมวดสัตว์ต่างๆ ช้าง elephant ant มด goat แพะ แกะ sheep ostrich นกกระจอกเทศ เป็ด duck shark ฉลาม แมวน้ำ seal eagle นกอินทรี donkey ลา หมาจิ้งจอก fox cockroach แมลงสาบ giraffe ยีราฟ ตะขาบ centipede kitty ลูกแมว แมว cat bat ค้างคาว cow วัวตัวเมีย วัวตัวผู้ ox peacock นกยูง ยุง mosquito koala หมีโคล่า หมา dog ลูกหมา puppy monkey ลิง สิงโต lion gibbon ชะนี alligator จระเข้ hamster หนูแฮมสเตอร์ grasshopper ตั๊กแตน แตน hornet piglet ลูกหมู ไก่ตัวผู้ rooster spider แมงมุม แมลงปอ dragonfly butterfly ผีเสื้อ เสือ tiger turtle เต่า งูเห่า cobra whale ปลาวาฬ ห่าน Goose ตุ๊กแก Gecko Buffalo ควาย กระต่าย Rabbit Goldfish ปลาทอง ปลา Fish Snake fish ปลาช่อน หนอน Worm Earthworm ไส้เดือน Deer กวาง คางคก Toad มดดำ Black ant Panda หมีแพนด้า Polar bear หมีขั้วโลก Vulture นกแร้ง แมงป่อง Scorpion แมลงวัน Fly Crocodile จระเข้ Gorilla ลิงกอริลลา ม้า Horse Seahorse ม้าน้ำ Seal แมวน้ำ Eel ปลาไหล แม่ไก่ Hen Chicken ลูกไก่ Cheetah เสือชีตา สุนัขป่า Wolf Wasp ต่อแตน Ant hill จอมปลวก ปลวก Termite Bison กระทิงหรือวัวป่า ปลาหมึกยักษ์ Octopus Lizards จิ้งจก นก Bird รังนก Nest ลูกเป็ด duckling pigeon นกพิราบ นกกระจาบ rice bird rhinoceros rat parrot นกแก้ว ผึ้ง bee หมี bear crab ปู หนู rat bat ค้างคาว ปลาดาว starfish clownfish ปลาการ์ตูน ม้าลาย zebra camel อูฐ ครุฑ การูดา King of Nagas พญานาค หอยทาก snail shellfish หอย millipede กิ้งกือ มังกร dragon เห็นไหมครับ พวกเราสามารถใช้เทคนิคการต่อคำโดยใช้เสียงพ้องเพื่อที่จะพาลูกๆ พาหลานๆ แล้วก็นักเรียนของเราฝึกพูด เพื่อที่จะให้เขาไม่เบื่อในการท่องศัพท์ภาษาอังกฤษ เทคนิคนี้คุณครูหลายๆคน รวมทั้งครูของครูเองก็ใช้วิธีนี้กับครูตอนที่ครูเป็นเด็ก ครูก็เลยนำวิธีนี้มาแบ่งปันพวกเรา ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็เจอกันใน อี พี ถัดไป เราจะเรียนง่ายบ้าง ยากบ้างสลับกัน เพื่อที่จะผลักดันเอาการให้สามารถพูดภาษาอังกฤษได้จำศัพท์ได้เก่ง บ๊ายบายครับ